สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 นั่นเองนะครับผม วันนี้เรามาแนะนำกับ L5018 เข้าใหม่อีกคันนึงนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 61 นะครับลูกค้า ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ กับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ L5018 นะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับสีสันเดิมๆนะครับ สภาพสีสันเดิมๆทุกจุดนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับตัวนี้อยู่ที่ 428 ชั่วโมงครับ ด้านหลังพนักพิงนะครับมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อย นะครับ นี่ครับ ปี 61 นะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่520,000 บาทนะครับ 520,000 บาทนะครับกับ L5018 รถปี 61 ยางใหม่สี่เส้นเลยครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะเปลี่ยนผานพรวนเป็นโรตารี่ก็เข้ามาคุยเข้ามาทดสอบขับกันได้นะครับ 520,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ระบบทำงานได้ปกตินะครับลูกค้า ใครที่ต้องการหานะครับ L50 นะครับ สภาพเดิมๆนะครับนี่เลย520,000 บาทนะครับกับ L5018 รถทะเบียนปี 61 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ ทั้ง 3 สาขานะครับ ตลาดท่ามะเขือนะครับแล้วก็สาขาวังบัวแล้วก็สาขา ท่าค้อนะครับ ก็ลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ 520,000 บาทกับ L5018 รถปี 61 เนี่ยครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ